ค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูวิธีเย็บริม กระโปรงนะคะ ผ้าพลีทนะคะ มาดูว่าเราจะเย็บยังไง ใช้ตีนผีจัก ใช้ตีนผีธรรมดานะคะในการเย็บ เรากำหนดความยาวของกระโปรงให้เรียบร้อยเนาะ เขาจะเป็นผ้าพลีทแบบยืดๆเนี่ยพลีทย่นนะคะ มาดูวิธีทำนะคะ มาดูวิธีเย็บเก็บริม ใช้วิธีเย็บแบบ เย็บ ริมสองครั้งนะคะ เย็บสองครั้ง เย็บครั้งแรกก่อน แล้วเราก็เจียนชายออกนะคะ เราจะเหลือตะเข็บของกระโปรงเอาไว้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเย็บ ประมาณนี้ ใช้ตีนผีธรรมดานะคะ เย็บ ฝั่งที่เล็กที่สุดค่ะ ประมาณหนึ่งมิลนะคะ เวลาเราเย็บนะ มาดูกันเพลินๆนะคะเพื่อนค่ะ ดูเอาไว้ไปเป็นแนวทางในการเย็บงาน เก็บริมนะคะ มาเริ่มเลยจ้ะ เราจะเย็บครั้งแรกก่อนนะคะ วิธีเย็บก็เหมือนกับการเย็บริมย้วยทั่วไปนะคะ เราจะได้ริมกระโปรงพลีท สวยๆนะคะ เย็บเล็กๆค่ะ ใช้มือเรากดนะคะ ค่อยๆกดเบาๆ พยุงผ้าเขาเอาไว้นะคะ พยุงผ้าเขา เย็บให้เขาสม่ำเสมอนะคะ พอเราเย็บเสร็จเราเจียนออกเลยนะคะ เราเจียนเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะเจียนให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะยกขึ้นให้ดู ดู นี่ค่ะ เราจะเจียน เขาจะเป็นพลีทย่นเล็กๆนะคะ งานค่อนข้างละเอียด ใช้ปลายกรรไกรนะคะ เราเบียดนะคะ ด้านเล็ก ระวังนะคะ มือเราด้านล่าง รองด้านล่างเอาไว้ อย่าด้านล่างของผ้าเราต้องพยุงนะคะ เจียนต้องระวังนะคะ โดนตัดโดนผ้าแล้วยุ่งเลยนะคะ แก้ไขไม่ได้เลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เราต้องการจะเบียด เวลาเราเย็บริมอ่ะ จะได้เล็กๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดเข้าออกไป ค่อยๆเจียนนะคะ อย่าใจร้อนนะ พวกนี้เราฝึกทำบ่อยๆค่ะ เราจะได้ชิน เย็บพลีท เย็บกระโปรงย้วย พวกระบาย ใช้วิธีนี้ได้หมดเลยนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะ นี่ค่ะ สำหรับงานหน้าร้าน อันนี้จะเป็นพลีท พลีทย่น พลีทย่น เพราะว่าไม่ได้สอยนะคะ ตรงนี้จะใช้เย็บริมเอา ใช้วิธีเย็บริมเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ เราเจียนเสร็จแล้วเราก็จะมา มาดูซิ นี่ค่ะ ชายเขาก็จะเด้งๆ เด้งๆหน่อย ทีนี้เราจะมาเย็บครั้งที่สองนะคะ คือการ เดี๋ยวก็จะเอาให้ดูใกล้ๆนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูการใส่เข้าไปตรงไอ้ตีนผีตรงเนี้ย เราจะกดให้เขาเย็บให้โดนเส้นแรกที่เราเย็บครั้งแรกเนี่ย เพื่อเราต้องการจะให้เขาเป็นเส้นเดียวกันนี่ค่ะ นะคะ เย็บทับนะคะ ใช้วิธีเย็บสองครั้งนี่ค่ะ กดเขาเข้าไปนะคะ เย็บทับเส้นเดิมนะคะ ปรับฝีจักรให้พอดีสวยนะคะ นี่ค่ะ มองเห็นกันอยู่เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะซูม ซูมให้ดูชัดๆนะคะ จะซูมให้ดูชัดๆ จะได้เย็บเป็นกัน นี่ค่ะ ใช้นิ้วมือเรากดเขาช่วยเขานะคะ นี่ค่ะ ตรงไหนที่เขาตรงตะเข็บที่รอยต่อตรงนี้หนานะคะ เราดึงช่วยเขา ดึง ดึงแบบไม่ต้องกระชากนะคะ อย่า อย่ากระชากนะ แล้วเราค่อยปล่อยให้เขาไป ตีนผีให้เขาส่งของเขาไปเอง การเย็บเก็บริมผ้าพลี